หัวหน้าบอกก่อนลูก
นักเรียนทั้งหมด ทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนะคะจะมาสอนเรื่องสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้เสียงเบามากไม่ได้ยินเลยเอาใหม่พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วทีนี้คุณครูนะคะก่อนจะเข้าบทเรียนนะคะขออนุญาตนะคะเตรียมความพร้อมแล้วก็เช็คความพร้อมสักนิดหนึ่งนะคะคุณครูจะให้นักเรียนปรบมือนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอธิบายก่อนปรบมือเนี่ยจะมีอยู่แบบ3แบบนะคะปรบมือแบบอนุบาลนะคะถ้าเราบอกว่าปรบมือ1ครั้งอนุบาลก็จะปรบมือยังไงคะ
หนึ่งค่ะ
1ครั้งนะแบบอนุบาลนะคะปรบมือแบบอนุบาล1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง แบบนี้คือแบบอนุบาลนะคะเรามาดูแบบพี่ป.1 นะคะปรบมือแบบพี่ป.1 คือถ้าครูมีนบอกว่าให้ปรบมือ1ครั้งให้เราบวกขึ้นอีก1ถ้าครูมีนบอก2ครั้งให้บวกขึ้นอีก1ลองดูนะคะปรบมือแบบพี่ป.1 1ครั้งค่ะ2ครั้งค่ะ บางคน ปรบมือ2ครั้งต้องเป็น3ครั้งบวก1ใช่ไหมคะปรบมือแบบพี่ป.1 4ครั้งค่ะ ได้ไหมคะได้ไหมคะลองปรบมือแบบพี่ป.2 ดูไหม แบบพี่ป.2 ต้องเป็นยังไงคะ บวก2นะปรบมือแบบพี่ป.2 1ครั้งค่ะ แบบพี่ป.2 2ครั้งค่ะ โอ้เห็นแบบนี้แล้วนะคะอาจจะ ดูได้ว่าพวกเราเนี่ยพร้อมแล้วนะคะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับเรื่องของสระนะคะคุณครูเห็นแล้วว่าพวกเราเนี่ยน่าจะจำสระกันได้บ้างแล้วแล้วก็เราก็เรียนกันมาสักพักแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสระเสียงสั้นและก็สระเสียงยาวนะคะครูเมย์ขอเริ่มที่สระเสียงสั้นก่อนนะคะสระเสียงสั้น อธิบายก่อนนะคะว่ามันจะต้องออกเสียงเป็นยังไงลูก
สระอะ
ไม่ใช่มันจะต้องออกเสียง
สั้น
สั้นเพราะว่าชื่อมันบอกอยู่แล้วนะคะว่ามันจะเป็นสระเสียงสั้นการออกเสียงมันก็ต้องสั้นนะคะไหนลองยกตัวอย่างสิคะสระเสียงสั้นได้แก่
สระอะ
สระอะ ครูมิน ขออนุญาตเขียนให้ดูสระอะเสียงสั้นได้ยินแบบสระอะไรนะคะ
สระอะ
สระอะไปแล้วต่อไป
สระอี
สระอีแล้วก็สระ
อุ
อุสระอะไรอีกคะ
สระแอะ
โอสระแอะสระอะไรอีกคะ สระอะไรอีกสระอะไรอีก
สระโอ
สระโอสระอีสระอะไรอีกคะ สระอึ แบบนี้นะคะเราเรียกว่าสระเสียงสั้นนะเรามาลองดูสระเสียงยาวกันดีกว่าสระเสียงยาวเป็นยังไงคะลูกเสียงเวลาเปล่งมันต้องเป็นเสียงยาวยาวอ่ะคุณมียกตัวอย่างเช่นสระ ยาวไหมคะ
ยาวค่ะ
ยาวไหมคะถ้าเอากอไก่ บวกกับสระ อาเป็นยังไงคะออกเสียงพร้อมกันดีคะ
กอ อากา
เสียงยาวไหมคะ
ยาว
เสียงยาวไหนเด็กๆลองยกตัวอย่างสระเสียงยาวสินอกเหนือจากสระอามีอะไรบ้าง
สระอี
สระอี อะไรอีกเอ่ย
สระอู
สระอูสระ
อ
อาโอแล้วก็สระ อะไรอีกนะคะ
สระเอ
สระแอโอ้โหเก่งมากเลยนะคะแสดงว่าเข้าใจกันดีแล้วเกี่ยวกับสระเสียงสั้นสระเสียงยาวทีนี้วันนี้ครูมีนนะคะมี พิซซ่ามาให้นักเรียนนะคะ มีพิซซ่ามาให้นักเรียนดูเอ๊ะมันเป็นยังไงนะพิซซ่าของครูมีนนะคะเราจะเข้าสู่
ว้า
วิธีการใช้
ว
เป็นยังไง โอ้โห ใหญ่มากเลยเป็นยังไง
อุ้ยมีพิซซ่าเสียงสั่น
อยากเล่นไหมคะ
ยาว
อันนี้นะคะคือฐานของพิซซ่าฝั่งนี้เป็นสระเสียงยาวฝั่งนี้เป็นสระเสียง
สั้น
สั้นนะเราจะมาแต่งหน้าให้กับพิซซ่ากันนะคะ
ว้าว
เด็กๆรู้แล้วนะว่าพิซซ่าแต่ละอันนะคะ พิซซ่าแต่ละอันในนี้จะเป็นแต่งหน้าของพิซซ่าไหนใครอยากแต่งบ้างยกมือค่ะ โอ้โหทุกคนอยากแต่งนะคะคุณมินลองนะคะลอง
ได้อะไรอ่ะ
ให้แรนดอมนะคะให้น้องไอซ์ก่อนค่ะ
ว้าว
สระอะไรคะ อ่านกออะไร
กอแอะ
กอแอะอะไรคะ
กอแอะแกะ
กอแอะแกะอ่านครูมินจะเขียนให้ดูนะคะกอ แอะแกะ นะคะกอแอะแกะ คำว่าแกะนะคะที่น้องไอซ์ได้นะคะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะลูก
เสียงสั้น
เสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
เสียงสั้น
เสียงสั้นนะคะเรานะคะก็จะนำนะคะอันนี้เป็นอะไรคะเบคอนใช่ไหมคะเราก็จะนำมาติดตรงนี้เป็นการแต่งหน้า เพื่อแยกสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวตัวอย่างเป็นแบบนี้เข้าใจไหมคะ
ใจ
กอแอะ
แกะ
ออกเสียงพร้อมกันกอแอะ
แกะ
เป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
เสียงสั้นค่ะ
เสียงสั้นไหนคนต่อไปคุณจะไม่บอกทีนี้ให้มาติดด้วยตนเองไหนใครอยาก อ่ะเชิญค่ะ สำหรับคนต่อไปใครคะ น้ำหนึ่ง
หนังสือไหน
แบบแรนดอม
ส้ม
คำว่าส้มส้มน้ำหนึ่งออกมาเลยค่ะคุณมินถามก่อนนะคะคำว่าส้มนะคะเป็นสระอะไรคะสอโอมอ สมสมไม้โท
ส้ม
ส้มสระโอสระโอเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะลูก
เสียงสั้น
เสียงสั้นเอ๊ะเดินไปแปะเลยนะคะเติมเลยนะคะ อยากให้อยู่ตรงไหนนะคะอยากให้อยู่ตรงไหนให้ อันนี้เป็นใบของใบโหระพา ถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
เก่งมากนะคะต่อมาไหนใครอยากลอง ให้น้ำชาดูสิ
น้ำชาลองค่ะ จะได้อะไรนะ เอากุ้งเหรอ
อ่านว่าอะไรคะว
วออีงอวิ่ง
ไม่เอก
วิ่ง
วออีวองอวิงวิงไม้เอก
วิ่ง
วิ่งนะคะครูมินขอสอนทีละคำด้วยนะคะจะได้ทราบนะคะ วออีงอวิงวิงไม้เอก
วิ่ง
วิ่งคำว่าวิ่งนี้สระอะไรคะลูกคะ
มีสระอิ
สระอีถูกต้องไหมคะสระอีเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงสั้น
สระอีเสียงสั้นน้ำชาผิดเลย สระอีเสียงสั้นถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกต้องปรบมือให้น้ำชาด้วยค่ะ เอ๊ะสังเกตดูแล้วพิซซ่าของเราเนี่ยยังน่ากินไหมลูก น่ากินไหมคะยังไม่น่ากินเท่าไหร่เลยอ่ะทีนี้คุณมินขอลองเองนะคะคำว่าอะไรคะ มอ
มอะ
มออะ มออะมะรออะ
ละ
อ่ะรวมกันเป็น
มะละ
มะระ เดี๋ยวคุณไปเขียนให้ดูบนกระดานนะคะเด็กๆสะกดพร้อมกันมออะ
ไม่สระ มออะมะ
รออะ
ละ
ออกเสียงเป็น
มะละ
มะระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
สั้น
เสียงสั้นเนื่องจากว่ามีสระอะไรคะเนี่ย
สระอะ
สระอะค่ะมะระนะคะเป็นสระเสียงสั้นนั่นเอง สำหรับนะคะ พิซซ่าถาดนี้นะคะโอ้โหก็จะได้กุ้งหลายตัวเลยเอ๊ะสระเสียงยาวยังไม่เจอเลยขออีกสักสองคนได้ไหมไหนใคร
บอกค่ะบอกค่ะ
ให้น้องสกายให้น้องสกายนะคะลองดูสิ หยิบเลย
ได้ไหนได้กุ้งอ่ะ
อ่านสิ
มออือมือ
อ่านดังๆถูกต้องแล้วค่ะอ่านดังๆ
มออือมือ
มออือมือสระอะไรคะลูก
สระอือ
สระอะไรนะคะมออือมือสระ
อือ
สระอือน้องสกายไปสิคะสระอือเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงยาว
เสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ
เสียงยาว
นำไปติดเลยค่ะ มออือมือนะคะเป็นสระเสียง
ยาว
เป็นสระเสียงยาวนั่นเองนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะครูมีเห็นแล้วว่าพวกเราน่าจะแยกได้นะคะพวกเราน่าจะแยกออกนะคะว่าเสียงสั้นหรือเสียงยาวเนี่ยเราพอจะแยกได้ไหมถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
ทีนี้ครูมินลองเปลี่ยนสิ ลองเปลี่ยนถ้าไม่ใช้อันนี้แล้วนี่ไม่ใช้อันนี้แล้ว
ใช้อะไร โอ้
มีเปลี่ยนนะ
ซูชิ
ครูมินมีอันนี้นะคะ ครูมินมีอันนี้นะคะ
ว้าว
วันนี้เราจะมาเล่นซูชิถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
เป็นสระอันนี้สระอะไรคะ
สระไอไม้มาลาย
สระไอไม้มาลายเป็นเสียงอะไรคะ เสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงอะไรนะ เสียงยาวเอ๊ะเนี่ยเรามาลองผสมกันกับสระดูสิคะเด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะ เอาตัวนี้ก่อนนะคะเอาตัวนี้ก่อนนะคะจออะไร
จอ ไอใจ
ออกเสียงพร้อมกันนะคะ1 2 3
จอ ไอใจ
ต่อมา
บอไอใบ
บอไอใบต่อมา
ขอไอไข่ พอไอไทย วอไอไว
ไอไว เก่งมากนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากออกมา ใครอยากออกมานะคะออกมาได้เชิญออกมา โอเค คุณมีถามก่อน
สระอือ
อะไรคะ
สระอือ
อุ้ยดังๆดังๆไม่ได้ยินเลย
สระอือ
สระอือคุณมินให้น้องไอเล่นค่ะน้องไอ อ่าน
น้องไอต้องอ่านได้
วออือวือ เลื่อนลงมาอีก
วออือ พออือพือ
พออือพือถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
พออือ
พือ
พออือ
พือ
ต่อมา
ขออือคือขออือ
ขออือ
คือ
ต่อมาน้องไอซ์เลื่อนไปเรื่อยๆเลย
บออือ
บออือบือต่อมาค่ะ
จออือจือ
จออือ จือเก่งมากปรบมือให้น้องไอซ์หน่อยค่ะ เอ๊ะคุณมินอยากได้ผู้ชายบ้างสักหนึ่งคน น้ำหนึ่งมาน้ำหนึ่งมา ให้น้ำหนึ่งเลือกเลยแรนดอมอยากได้สระอะไรนะคะเสียงสั้นเสียงยาวได้หมดนะคะ น้ำหนึ่งโชว์ให้เพื่อนๆดูสิคะว่าอันนี้คือสระอะไรคะ
สระอัว สระอัว
สระ
อัว
สระ
อัว
สระ
อัว
อัวสระอัวน้ำหนึ่งอ่านให้ครูมีนฟังสิคะลูกหนึ่งสองสาม
วออัว วัว วอ อัว
ลองเลื่อนไปสิ
วออัว
วออัวพัวต่อมา ขอ
ขออัวหัว
บอ
วออัวบัว
ต่อมาจอ
จออัวจัว
เก่งมากปรบมือให้กับน้องน้ำหนึ่งค่ะ ครูมีนนะคะเดี๋ยวครูมีนนะคะจะให้เด็กๆนะคะทุกคนเลยนะคะเลือกเกี่ยวกัน จูจี้ซูชิถูกต้องอ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะครบทุกคนไหมเพราะครูมีนทำมาครบอยู่นะ แล้วก็ลองมา เล่นดูนะคะในเวลาว่างๆนะคะให้เด็กๆนะคะส่งตัวแทนออกมาก็ได้นะคะแถวละ1คนนะคะออกมาข้างหน้านะคะแล้วมาอ่านให้เพื่อนฟัง แถวละ1คนเชิญข้างหน้าค่ะเชิญข้างหน้าค่ะ แถวละ1คนมาอโนมาอโนมา โอเค4คนนี้นะคะเรียงแถวหน้ากระดานเลยค่ะลูกเรียงแถวหน้ากระดานเรียงแถวหน้ากระดาน
ต่อแถว
หน้ากระดานลูก ให้คนแรกนะคะสุ่ม
อยากจะรับด้วย
สุ่มอันนี้ก่อนสุ่มถาดก่อนสุ่มถาดก่อน
เอารู้อะไรแบบเนี้ย
ถือไว้นะคะอย่าเพิ่งบอกนะคะว่าสระอะไรถือไว้ถือไว้นะคะถือไว้ สุ่มเลยหยิบเลยนะคะหยิบเลย หยิบเลย
ใช่ไหมวาย
หยิบเลย
น้ำหนึ่ง
โชว์ให้เพื่อนๆดูโชว์ให้เพื่อนๆดูอโนได้